10ประชากรไทยที่เหลือประมาณ35 ล้านคน พอคนบ่แต่งงานแต่งการอยู่มีแต่ผู้เฒ่า
หันหน้าเบื้องกล้องครับหันหน้าเบื้องกล้อง
เอออ้าว
ยิ้มน้ำครับยิ้มมินตายิ้มแน่หนึ่งสองสาม
เอาต่อไปเมื่อกี้นี้ สวมสร้อยเนาะ
อีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
สวมสร้อย ต่อไปสวมแหวน
ทุกคนมองกล้องกันนะครับ หนึ่งสองสาม
มองกล้องมองกล้องนะลูกเอาไป ญาติผู้ใหญ่ก็ยิ้มยิ้ม สวมเสร็จหรือยัง สวมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สวมให้หมดเลยลูกสวมให้หมด มีข้อมือมีแหวนมีสร้อยคอทองคำ เป็นอภิชาตบุตรทั้งสองคนนะครับเจ้าบ่าวก็เป็นเทวดาลงมาจุติเจ้าสาวก็เป็นนางฟ้าลงมาจุติเขาเรียกว่าบุพเพกตปุญญาตาคนมีบุญร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนมีศีลเสมอกันถึงได้มาเป็นคู่ครองกันนะครับ ไม่รู้ว่าคนหนึ่งอยู่มหาสารคามคนหนึ่งอยู่ร้อยเอ็ดไปเจอกันได้อย่างไรคนหนึ่งไปทำงานอยู่โรงงานน้ำตาลคนหนึ่งกับเป็นเจ้าของไรมันอยู่คนไปพ้อกันอยู่จังไหนวะ ผอ.ก็ถามว่าพ้อกันอยู่เฟซบุ๊กพะนะ เอาสังคมสมัยทุกวันนี้ก็ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เห็นครีเอเตอร์หลายท่านนะเนี่ยกำลังถ่ายทำจะส่งไปทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับเพราะทุกวันนี้สังคมเป็นสังคมไร้พรมแดนสังคมดิจิทัลไวรัลเร็วมากนะครับ แค่1 นาทีกดแป๊บเนี่ยเป็นล้านเลย เจ้าบ่าวมือประคองประคองเจ้าสาว
หนึ่งสองสาม
ก็ยิ้มไว้เขาสิไหว้เจ้าเที่ยวเดียวนี่ละ
สองสาม
เอาต่อไปเอามือโชว์แหวนมั่นหน่อยดิเอามือประคองกันคุณวาพรใจยังไงหันหน้าทางโน้นลูก หันหน้าทางโน้นหันหน้าหันหน้าครับ โชว์ขึ้นแบบนี้
ไม่ยินขยับเขาอีกเลยว่ามันออกนอกเพื่อน
ถัดอีกครับเดี๋ยวไปอีกแง่ๆมาเดี๋ยวต้องผมแบบนี้ เบียดกันหน่อยคุณปู่เติมเข้ามาอีกครับ โอ้นี่ก็เบียดแล้วกันหน่อยเบียดไปอีกคุณปู่เบียดไม่อีกมันติดกระจกแง่ๆกันก็ได้ดอก
โอเคครับโอเคครับได้แล้ว
ถ่ายรูปซื้อ
ยิ้มครับยิ้มครับ
มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
มองกล้องยิ้มตัวดีใจยิ้มตัว ยิ้มแน่อนาวินยิ้มแน่วันนี้ดีใจเลย
หนึ่งสองสาม
เอา ต่อไปเอามือประคองกันหน่อย ประคองมือเจ้าสาว โกดความโกดความ ยิ้มเอาหัวไปไกลๆกันเนี่ย อาจารย์ว่าพรมาดูแลหน่อยดิผู้มีประสบการณ์ เดี๋ยว พอต่อไปพอแล้วเอาโชว์มือขึ้นอย่างด้านข้างแบบนี้ที่มีแหวนผู้ชายก็มาประคองแต่ว่านี้ของข้าพเจ้านะอย่ามายุ่ง โอเค ครับ พอ จบแล้วหันหน้ามาด้านนี้ เอาต่อไปถือขันเข้ามาว่าตามพ่อพราหมณ์ ทั้งสองนะครับ พูดดังๆ ก้มลงนิดหนึ่งมาตาปิตเร พูดดังๆปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทุโนภันเต ข้าแต่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และผู้มีพระคุณทั้งหลาย กรรมใดที่ลูกได้กระทำ ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามทั้งในอดีตและปัจจุบัน ด้วยความพลั้งพลาด ลูกทั้งสอง ขออโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษได้โปรด ให้ลูกทั้งสองมีความสุขความเจริญ ในการเข้าสู่พิธีมงคลสมรสในวันนี้ และให้มีครอบครัวมั่นคง มีลูกเป็นอภิชาตบุตร ร่ำร่ำรวยรวย ด้วยเถิดเอาให้พรลูกใครจะเป็นคนให้ เอายกเอาไปครับ เอาพอเท่าใหญ่ให้พรลูก มาแม่เอาบอกข้าวลูกเอาบอกตามบ้านให้ละ ว่าขอลูกขอเจ้าอะไรลูกขอพรได้ไหมนั่นค่อยสิได้ดีเอาไม้ใกล้ใกล้ปาก เอาข้าวว่ามันหิวเขา พรพร้อม เอาเว้าจากใจนั่นละ ตากับแขนเล่น ผู้ใหญ่บ้าน
เออ ลูกเอ้ย ตอนนี้ได้ ลูกได้เมียแล้วได้พ่อใต้ก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ผัวแล้ว ตามฮีตตามคองเลยลูกเอ้ยพ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้างจั่งใดก็เฮ็ดเอา เงินคำมันบ่สูญบ่สูญลูกเอ้ย พระบารมีปกปักรักษาลูกพ่อแม่ ในวงตระกูลของท่าน เพราะว่าไปทางไปนี่ขอให้ พ่อแม่ทั้งพี่ก็อยู่เย็นเป็นสุขทั้งคุณก็อยู่เย็นเป็นสุขครอบครัว พ่อแม่พี่น้องก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันเด้อลูกหลานเด้อ มีเงินมีคำหลั่งไหลเข้ามาเด้อลูกเด้อสาธุ
เป็นพรนั้นประเสริฐยิ่งเอาอาจารย์มาพรมาจัดการหน่อยเอา